ครับนี่ครับเราก็จะมาเซอร์ไพรส์ Happy Birthday น้องแมนกันนะครับไปดูนะครับ
คอยดูมันนะครับคอยดูมันมันจะทำยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
โอ้ Happy birthday to you Happy birthday to you
มาแล้วเหรอ
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
ครับผมครับผมครับ
Happy birthday to you Happy birthday to you
เฮ้ยเฮ้ย
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
ผมครับผมครับ
ได้มาแล้วขอให้รู้ไม่แตก
ไม่เป็นไรมีกาว
โอ้คุณตี
อ่าผมครับผมครับผมลุกเลยครับ
ครับนี่ครับเราก็จะเป็นพิธีป้อนเค้กกันนะครับ
ไม่เห็นน่ะ
ฟันนะครับ
ไม่เห็นน่ะ
อ้าปากครับผม
ไม่เห็นน่ะไปยืนตรงแสงได้ไหมอ่ะไม่เห็น
มาครับนี่คือพิธีป้อนเค้กครับเป็นธรรมเนียมของวิศวะปีหนึ่งนะครับ
ดีนะครับทายา
ไม่ได้ครับ ถ้าเพื่อนกันนะครับต้องทำด้วยกันได้
โอ้พี่คิว
เฮ้ยมันเปิดตรงไหนวะ
ดูตาดูหลังดึงออกมาเลย
อ่าครับอาปากกว้าง
กินให้หมดครับ
ๆอาปากกว้างครับเร็วคำเดียวหมดแล้ว
เวอร์ครับเวอร์
สามสี่ เย้ อร่อยไหมครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับมาสัมภาษณ์หน่อย เนี่ยพี่คิวเป็นคนไปหามาด้วย ผมเอาพี่คิว
อุตส่าห์ไปค้นมาจากถังขยะ ไม่เอาครับ
นี่คือเค้กของวันเกิดของน้องแมนนะ อยากให้น้องแมนกินเนี่ยเต็มที่
ผมครับ
อยากมีอะไรจะพูดแบบกล้องนะครับออกสื่อนิดนึง
ออกสื่อครับออกสื่อ
เราขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ
แค่นี้เหรอ
แค่นี้เหรอครับ
มันก็เป็นวันเกิดครับ
ตอนแรกว่าจะไปพาซาชามาด้วย
อืมวันเกิดก็เหมือนกันทุกวันนะครับ มันอยู่ที่เรามากกว่า วันนี้เป็นวันที่แม่เจ็บที่สุดนะครับคำนึงไว้ด้วย
แล้ววันนี้เป็นวันที่
รถแตกครับ
รักแม่ครับ
นอกแตกใน
แล้วใครนะ
รักแม่ครับ
แล้วน้ำอ่ะ
ฮะ
น้ำอ่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวโดนแน่โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย